พี่น้อง ยังจำพ่อใหญ่ทักษิณยังจำนายกทักษิณของพี่น้องได้ไหมครับ วันนี้ นายกทักษิณของพี่น้อง คนที่พี่น้องเลือกคนที่พี่น้องอุ้มชูคนที่พี่น้องประคับประคองมาตลอด20 กว่าปี อยู่ในเรือนจำครับ อยู่ในเรือนจำ ถูกตัดสิน จากคดีความ ที่คณะปฏิวัติเอารถถังมายึดอำนาจ พอปฏิวัติ ก็ตั้งคณะขึ้นมา ทำหน้าที่เป็นพนักงานสอบสวน ตั้งชื่อว่าคตส.พอปฏิวัติคณะปฏิวัติที่เอารถถังมายึดอำนาจประชาชนนั่นแหละครับตั้งคนหลายคนที่ขึ้นเวทีไล่ทักษิณอยู่นะ มาเป็นคตส.มาเป็นพนักงานสอบสวนเอาคดีกับทักษิณ ตัวอย่างง่ายๆสมมติว่าพี่น้อง มีเรื่องทะเลาะกับคนในหมู่บ้าน ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาด่ากันไปด่ากันมา ใครก็ไม่รู้เอาปืนมาจี้พี่น้องบอกว่ามึงแพ้เดี๋ยวนี้ แพ้เดี๋ยวนี้แล้วก็ตั้งคนที่ทะเลาะกับพี่น้องมาตลอดเนี่ย มาสอบสวนพี่น้อง จะเหลือเลยครับ ก็ไม่เหลือ แล้วคดีพวกนั้นแหละครับปลายทางก็คือ ตัดสินว่าทักษิณมีความผิด แล้วในที่สุด อยู่ในเรือนจำเวลานี้ คำถามก็คือ แล้วถ้าไม่มีการปฏิวัติ ถ้าไม่มีการยึดอำนาจประชาชนมาสองหนล่ะ ถ้าไม่มีเหตุการณ์ทั้งหลายที่เล่นงานพรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนพรรคเพื่อไทยมาตลอดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น30 บาทรักษาทุกโรค เมื่อปี 44 ประกาศปุ๊บคนโจมตีว่าทำไม่ได้ มาถึงวันนี้ชัดแล้วนะครับว่าทำได้ พี่น้องได้ใช้บริการไหม30 บาทรักษาทุกโรค เดี๋ยวนี้เป็น30 บาทรักษาทุกที่ เจ็บป่วยอาการไม่หนักหนาสาหัสไปร้านยาใกล้บ้าน ได้ใช้บริการทันที พรรคการเมืองนี้แหละครับทำ กองทุนหมู่บ้านละล้าน ล้านเงินนะครับไม่ใช่ล้านแถวนี้ พอพูดถึงล้านเห็นพี่น้องจ้องหน้าผมก็ใจคอไม่ค่อยดีครับ มันคนละล้านกัน ตอนประกาศถูกโจมตีว่าเจ๊ง ว่าสร้างหนี้สร้างสินให้ประชาชน ช่วยเหลือประชาชนไม่ได้และทำไม่ได้จริงเพราะประเทศไทยไม่มีเงิน แต่ในที่สุดก็ทำได้จริง กองทุนหมู่บ้านละล้าน พี่น้องได้ใช้บริการไหม ได้กู้เงินไหม ได้ใช้คืนหรือยัง เสียงเริ่มแตกครับ สถานการณ์ชักไม่ค่อยสู้ดีแล้วพรรคการเมืองนี้นะครับ ทำโครงการ SML ส่งเงินตรงถึงชาวบ้าน และอีกหลายๆนโยบาย แล้วพรรคการเมืองนี้แหละครับ ก่อตั้ง และนำทาง โดย อดีตนายกรัฐมนตรีชื่อทักษิณชินวัตร รัฐบาลทักษิณเป็นสมัยแรกครบ4 ปีครับนโยบายทุกนโยบายถึงพี่น้อง เป็นสมัยที่2ปี48ประกาศว่า จบสมัยที่2เป็นครบ8 ปีคนไทยหายจน พูดเมื่อปี 2548 บอกว่าอยู่อีก4 ปีหมายถึงอยู่ถึงปี 52 คนไทยหายจน นี่ปี 68 รวยกันหมดแล้วสิท่า มันรวยไม่ได้มันหายจนไม่ได้เพราะอะไรล่ะ เพราะเขาเอารถถังมายึดอำนาจประชาชน แล้วพรรคการเมืองนี้แหละครับพรรคการเมืองที่ผมใส่เสื้อกันอยู่นี่แหละเพื่อไทยนี่แหละ ถูกกระทำทางการเมืองมากที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทย เป็นพรรคการเมืองที่มีผลงานมากที่สุด มีนโยบายถึงตัวพี่น้องมากที่สุดแล้วก็โดนกระทืบหนักที่สุดยึดอำนาจสองนายกรัฐมนตรีของพรรคนี้ ถูกปลด โดยองค์กรอิสระ มาแล้วกี่คนแล้วครับ เอานับว่าถูกเล่นงานเนี่ยทักษิณ สมัคร สมชาย ยิ่งลักษณ์ เศรษฐาแพทองธาร6 คน นายกที่ประชาชนเลือกมาเนี่ยครับ อยู่ครบสมัยคนเดียวคือทักษิณรอบแรกหลังจากนั้นโดนลงเป้า เขาก็เล่นงาน พี่น้องครับ พรรคการเมืองนี้แหละครับ ที่ประกาศยืนยันกับพี่น้อง ว่าประชาธิปไตยมันกินได้ ถ้าเลือกพรรคการเมืองที่บริหารนโยบายเป็น ประโยชน์จะเกิดขึ้นกับปากกับท้องประชาชน แต่วันนี้ ไอ้คนที่สู้มานาน ไอ้คนที่โดนมาหนัก ถามว่าบอบช้ำไหมบอบช้ำครับ ยืนหยัดสู้มา 20 ปีกว่าๆโดนมาอย่างที่ผมเล่าพี่น้องอ่ะใครไม่ช้ำก็แปลกนะครับ มาจนวันนี้ เขาเอาไปเป็นฝ่ายค้าน ข่าวก็ออกตามทีวี เพื่อไทยสูญพันธุ์เพื่อไทยสูญพันธุ์ ผมไปออกรายการโทรทัศน์ เขาก็ถามว่าเพื่อไทยจะสูญพันธุ์ไหมผมนึกในใจคนไม่ใช่นกเขาแมว มันจะสูญพันธุ์ง่ายๆได้ยังไงเล่า พรรคการเมืองมันจะไม่มีทางสูญพันธุ์ตราบใดก็ยังได้รับการสนับสนุนจากประชาชน แต่ว่ากาเบอร์ไหน เบอร์ไหน อีหลีวะ อีหลีวะ ไม่ใช่อีโนนไม่ใช่อีนั่นนะครับเอาอีหลีอย่างเดียว พี่น้องครับ การเมืองประเทศนี้ มันต้องเดินหน้าไปตามวิถีทางประชาธิปไตย เราล้มลุกคลุกคลานเจ็บปวดกันมากว่า 20 ปี เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องประชาธิปไตยนี่แหละครับ ดังนั้น เมื่อมันเกิดรัฐบาลประหลาดพิสดารเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเช่นนี้ พี่น้องต้องช่วยกันส่งสัญญาณให้ชัด ว่าบ้านเมืองต้องกลับเข้ามาสู่ทิศทางที่ถูกต้องเสียที ไม่งั้นน่ะ ถ้ารัฐบาลเสียงข้างน้อยอย่างนี้ตั้งได้ อยู่ได้ และผลการเลือกตั้งซ่อมที่นี่ปรากฏว่า พี่น้องให้คะแนนได้เข้าไปอีก ความหมายมันจะกลายเป็นว่า คนไทย ประชาชนจะเอาแบบนี้นะครับ ว่าเราชอบ การเมืองวิธีพิสดาร การเมือง ที่มันไม่มีความมั่นคง ไม่มีหลักประกันให้ประชาชนแบบนี้ พรรคเพื่อไทยวันนี้ทางการเมืองเขาบอกว่าเลือดท่วมตัว แต่น้ำตาไม่เคยไหลออกมานะครับ เจ็บไหมเจ็บครับ บอบช้ำไหมบอบช้ำครับ สาหัสไหมเรื่องนี้สาหัสครับ ตายไหมไม่ตายครับ พรรคการเมืองนี้ถ้าตายตายนานแล้วครับ เจอรถถังสองรอบเจอยุบพรรคเจอสารพัดไม่ตาย นอกจากไม่ตายแล้วลุกขึ้นมาใหม่ได้ทุกทีเพราะตอนที่เขาถีบเราล้มเนี่ยเราล้มลงบนตักประชาชนครับ ประชาชนที่เราเคยทำงานให้ที่เราเคยมีนโยบาย ที่เราเคยต่อสู้เคียงข้าง เขาประคบประหงมแล้วประคองเราขึ้นมา ดังนั้น วันนี้ก็ต้องเดินมาหาประชาชนนี่แหละครับ กาเบอร์หนึ่ง ให้ถึงกุ้งภูริกา กาเบอร์หนึ่งให้ถึงดวงวิญญาณอมรเทพสมหมาย กาเบอร์หนึ่งให้ถึงพรรคเพื่อไทย กาเบอร์หนึ่งให้ถึงนายกแพทองธารลูกสาวหลาของนายกทักษิณและกาเบอร์หนึ่ง ให้ทักษิณชินวัตรผู้ก่อตั้งพรรคไทยรักไทย นายกรัฐมนตรีที่เปลี่ยนแปลงการเมืองไทยเปลี่ยนแปลงสังคมไทยไปตลอดกาลโดยนโยบายที่กินได้ ถ้าไม่มีปฏิวัติปี 48 วันนี้คนไทยหายจนไปแล้ว ในรัฐบาลทักษิณ